มาแล้วมาแล้วพี่น้อง พ่อไผมาพ่อไผมาแล้วมา ใช่ออกไปเบิ่งหน่อย <laughs> มาเอารถจกมาดุนะ เพิ่นสิเอามาอ้างพ่อพี่น้อง
พ่อเอ้ยนี่
เอ้ยเพิ่นอยากเบิ่งแน่เพิ่นอยากบอกอยู่หั่นน่ะเห็นบ่
ให้ลูกมามาเบิ่งอยู่ฮะ
ให้พ่อเบิ่งอยู่หั่นลูก
เบิ่งอยู่ไหม
<laughs> มาอ้างแล้วก็ไปบัดนี้
ตัว
อ้ายเนาะมาอ้างแล้วไปว่างๆอัน
<laughs>
<laughs>
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
ท่านสบายโดยสบายดีเป็นจั่งใด
ทางขึ้นมาแต่ส่งลุงจิตเนาะ
โศกเศร้าเหงาหงอยเมื่อยบ่
พี่น้องเนาะ ดูมันกัดหอยเนาะ
<laughs>
<laughs> สิว่าพอสิว่าบ่เมื่อยมันก็หัวคือจังว่าแล้วอยู่
เมื่อยบ่ขับรถเนาะ
เมื่อยก็บ่เป็นหยังเป็นหยังเนาะ แต่ว่าสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเนาะ
ผ่านไปด้วยดีเนาะกลับบ้านอย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
ริบหลิ่วเลย
ริบหลิ่ว
อ๋อขึ้นไปจะยังจะมีอยู่ดิ
ชาโด
ยังเป็นภูเป็นผาอยู่ในหวยยังติดยังมีแต่ภูอยู่ในหวย
เดินทางอัน ครั้งแรกเลยเนาะที่เดินทางไกล
เด้อก็ได้ว่าโอ้สิรอดอยู่บ่วะ
ฮะอาบน้ำอาบในก่อนจ้ะจั่งกินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
มาเมื่อยล้า
และบ่ได้มีหยังมาต้อนนะ
บ่
บ่ได้มีหยังเลย
บ่เป็นหยังดอกว่าแต่มาปลอดภัยก็โอเค
<laughs>
<laughs> จังว่าอันนู้นจังว่าอ้างแต่รถจกแล้วก็ย่างเข้าไปแล้วซะ
บ่ ซื้อขนมอยู่มีอยู่
ของเพิ่นน่ะมีอยู่ติ
ซื้อต้อนอยู่เดี๋ยวมันเอาเนาะ
ใช่น่ะพอได้ยังอะเบิ่งนี่มาเบิ่งอยู่ค่ะอ่านผู้หลังว่าแสนจังพอ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดก่อนเด้อเฮ็ดจั่งใดก่อน
เฮ็ดได้ก่อนดุได้ก่อน เอาไปเลย <laughs> กั้นใจ
โอ้โหแล้วว่าไงคือบ่เคยขี่
อ่านผู้หลังแล้วก็กั้นใจไว้อยู่
เนาะไอ้คือบ่เคยขี่
จังพ่อว่าเป็นหยังคือเผาออกมาแล้วก็เผาเข้าไป
โอ้ นี่ก็เบิดมื้อได้มื้อนี้ก็
โดย เบิดมื้อเบิดเว็นเลยเนาะ
เปิดให้มันเช้าเย็นให้มันเช้าร้อนไว้ก่อน
ให้มันเซาเย็น
มันเช้าเย็น
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง
เบิดมื้อเลยมื้อนี้
เบิดมื้อเลยเพิ่นว่า
ใช่บ่ เบิดมื้อเลย
แล่นมาจน จักชั่วโมงเพื่อมาฮอด บ่ได้ก็
6 ชั่วโมง
12ชั่วโมงนะรถแล่นน่ะเนาะ12ชั่วโมงเลยบ่ได้หยุดแน่สำบัดนั้นก็ประมาณ10ชั่วโมง
เอาหยุดกะเล็กๆน้อยๆพักเล็กๆบ่ฮอดนั่น
เล็กน้อยๆ
นะครับ
เพราะว่ารถนี่ทำงานหนักกว่าคนอีกแล้วข้อยว่า
ยังบ่ได้เบิ่งหาไปเบิ่งอยู่บ่ได้เบิ่งทางเรือเพิ่นก็โอเคอยู่เนาะเป็นจั่งใด
เปิดไว้ให้เพิ่นเย็นก่อนเนาะ ไปซะอาบน้ำอาบในแล้วจั่งมากินข้าวกินน้ำเนาะ
โดยเดี๋ยวนั่นก่อนเอาเครื่องยัง
โดย
เมียนก่อนเนาะ
โดย
เนาะ
มาพี่น้องเลย โอ้ย มาตำหมักแตงสู่เพิ่นกินก่อน มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้อยู่เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เอามาสู่กินหรอก
โอ้ย
เดี๋ยวยังต้มอยู่เนาะ
บอกให้เอาชิ้นแห้งมาปิ้งยังก็ลืม
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ
บอกให้เอาชิ้นแห้งมาปิ้งลืม
ชิ้นแห้งก็มีอยู่นำตู้เย็นน่ะ แก้มแดงนะ แก้มแดงเอามาให้นะแม่ตู้ แก้มแดงเอามาให้นำตู้เย็นน่ะ เพิ่นเอามาให้อยู่ บัดของเฮาบ่ได้ให้ดาว <laughs> ของเราสงสัยเรือลายไปจักได้เราจะเอามาให้
เราไม่ได้หลายคนนะ
บ่ได้หลายคนได้มื้อนี้ ตำหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตำหมักแตงสู่เพิ่นกินมื้อนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วงก่อนเนาะ ส่วงซื่นก่อน กำลังต้มหน่อไม้กับพี่น้องเอ้ย มาแต่หาหน่อไม้กะพอดีค่ำพอดีเลย พอดีตู้อ้วนไปฮับเอาอานนท์มาแล้วก็มาทางหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้แกงเลย มันค่ำเวลามันจั่นเจาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมาเลย ต้มไว้อยู่เนาะ ให้ตู้อ้วนเฝ้าหม้ออยู่พอดี มื้ออื่นผู้ใดสิเอามาสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้เบิดมื้อเบิดเว็นอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ <laughs> คลิปตอนไปหาหน่อไม้ยังบ่ทันได้ลงให้ป้าลุงเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เช็คเบิ่งเลยเนาะ ตัวนั้นก็ได้ ถ่ายไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็สิเรียบเรียงยากแน่ตัวนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาถ่ายหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้ถ่ายยาวแบบนี้ ก็สิเดี๋ยวมีเวลาตอนแลงเดี๋ยวเรียบเรียงให้ป้าลุงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อานนท์น้อยกะเห็นพ่อได้ซื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนั้นอัดหูดังไว้อยู่ติ <laughs> ถ้าว่าบ่มีอันกินรถเป็นอุปสรรค จะว่าเราก็สิกอดพ่ออยู่บ่จัก <laughs> อันนี้มีอันกินรถเป็นอุปสรรคว่า เอ้า ตำส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอได้เนาะ บ่ได้นอนเลยได้มื้อนี้เนาะ บ่ได้นอนเว็นเลยเนาะ โอ้ เก่งได้มื้อนี้เนาะ นอนจนส่ำนี้ยังบ่ได้นอนอยู่
แนวความอื่นตื่นชัวร์
มื้อเช้านี่ตื่น 4 โมงเช้า มื้อเช้านี่นะ
บ่ได้ไปบ่วันนี้
หมากแตงใหญ่พี่ น้องมักแตงขาวเนาะแตงไง
ตอนนอนน่ะ นอนไป นอนพ่อก็นอนแม่
อยากนอนก็นอนเด้อเด้อเจ้ากินข้าวอิ่มเลยด้วยพ่อก็มาเลยเด้ ตอนแรกว่าถ่าต้นพ่อ อ่ะพ่อเดี๋ยวพี่น้องไว้เนาะคือสิได้ ตำเบิดอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย บ่ใส่ในบ่แม่ตุ บ่ใส่ในเนาะลืมไปดงปาดในใส่ เบิ่งเลือกเอาก่อน ตู้แตนมาบ่อยากใส่ใน มันเป็นน้ำโพดพี่น้องเอ้ยมา เอามะนาวก่อนเนาะ ตำแตงพี่น้องเอ้ย ตำแตงก่อน แม่ตู้สินอนรับป้าได้ <laughs> เปิดเห็ดกินได้แม่ตู้สินอนรับป้าได้
ไปป่าบ่เมื่อย
ไปหาหน่อไม้ได้เพิ่นมาสิไปหาหน่อไม้มาใส่ถุง
ได้เป็ดทง
ได้เป็ดถุงบ่
เออเป็ดทงจะปอกว่าได้ที่ชิ
อ่า นี่เฮาต้มจำแจ่วนำเลยเนาะ
ไม่ต้มแต่แจ่วน้ำตัว
ก็เลยบ่ได้สมานั่นก็ประมาณ10ถุงนั่นเนาะ
แม่น
ว้าถ้าหาเบิดมือเบิดเว้น10ถุง
พอได้หันแต่ว่า
ก็ดีได้สำนันนี้
กายนี่เราว่าสิพวกกิน อันนู้นแต่ไม่กินลูกชิ้นซื้อเดี๋ยว เพื่อกินวัตถุกา
บ่ได้กินซ้ำบ่
ไปจัดการให้ ผมย่างอื่นประตูตัดผมมาเด้อ
พอดีได้ตัดผมตัดตั้งแต่ทิศนั่นพู ทิศไปหาประตูพู ทางยากแต่บ่ได้ไปเลย2ทิศได้ได้หา เนี่ยทิศที่2แน่นี่แหละแม่ตุ
แม่นอยู่
มันเพิ่นตัดผมเนาะยาวเลยดิ
แต่มันเจ็บเขียว
มื้ออื่นไปเสริมหล่อนำพ่อตู้มื้ออื่นเด้อ
อื่นเสริมรอได้
เสริมหล่อนำพ่อตู้เด้อมื้ออื่นน่ะเด้อ
อื่นเสริมรอเลย คน คนหน่อยหัวล้าน หัวล้านที่ไม่ได้ตัดผมอยู่
ดีแล้วเรามีผมนะตอนแรกว่าเราสิบ่มีผม
บ่หลุดก
ยังดีได้เรามีผม
ตู้ละแค่ ตู้ละแค่เลยแค่เลยเดี๋ยวมีขาย โอ้
นอนบ่มีตู้ก็ได้หาวอยู่เลย
อยากนอน
จะได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
นอนบัดนอนได้ตื่นได้ไม่ได้รับได้
อดเอากินข้าวก่อนจังนอน หมักพริกพี่น้องเลยนะหมักพริกสด ปิดมาแต่นามื้อนี้สดๆเลย พริกก็พอได้กินอยู่ เบิดปีเลยพี่น้องเอ้ยปลูกใส่อัน กระสอบ พอดีได้กินเบิดปีเลย หมักพริก FC ซื้อมาให้ตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้อง <laughs> ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ
กินไม่ทำไก่กินไม่เคยสอบแบบนี้
คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ไก่ช่วงดำหน้าละไก่เขาไปกินเนาะถ้าดำหน้าแล้วจังได้เฮ็ดหัวใส่ หอม ตำหมักแตงพี่น้อง ตำหมักแตงรอบสิเลิกเลยแล้วนี่ รอบสิเลิกเลย สิเข้า2 ทุ่มนะพี่น้องเอ้ย2 ทุ่มแล้วเจ้าบ่มาดู
เขาทุ่มดอกตามกัน
เป็นฮอดโมงสิ ตามไล่เขาแล้วบัดนี้เนาะ มึงจะได้ซื้อแว่นนะบัดนี้ <laughs> ฮอดไวใส่แว่นนะบัดนี้
นี่แหละที่ตาย7 โมงปลาย
7 โมง เออเหมือนเบิ่งคือ คนออกให้ออกหน้าหรือเบิ่งคือเงียบคือนั่นเนาะ
7 โมง7 โมงปลาย
อืม อืม สามหมากหนึ่งกะ จิตแท้
7 โมง 15
จี๊ดจ๊าดแท้
ที่จ้าได้มาผิด
<coughs> อือ สามหมากหนึ่งกะจี๊ดจ๊าดครับ
มากินน้ำหมอกเด้อเจ้า
หมากพริกน้ำหมอกเนาะ
เออ อันปากนี่ก็
จี๊ดจ๊าดดีเหรอ
ได้แบบเป็นยามโล2 โล2 โล ประมาณ2 โล กล้าอยู่
หมักพริกกันบ่
แม่กล้าแม่ไปปลูกปีนี้ไม่ได้ปลูกปีหน้า
พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆตอนแลง ตำบักไอ้บักแตง <laughs> ตำบักหุ่งว่าซั่นตำบักแตงแซ่บๆตอนแลงพี่น้องเอ้ย ตำบักแตงกับตำบักหุ่งนะ อ๋อจ้ะสีสันบักพริกสดพี่น้อง บักพริกน้ำหมอกแล้วมันอยากเผ็ดเนาะ สามหมากก็จะเอาไป หมากใหญ่เลยพี่น้องหมากซ้ำเป็นสามหมากอะ แบบสดๆเลย มาจากต้น
พริกช่องเดียวมันหมากสั่นหมากยาวหมากใหญ่
กกเดียวกันเนาะ ช่องเดียวกันเนาะ
ช่องเดียวกันคนละพวกช่วงแต่ว่า ช่องเดียวกันนะ
แต่ว่ามันหมากสั่นหมากยาวอยู่ในซองเดียวกันเลยไม่ได้ก็เป็น คนนะเนาะ มีขัวกิโลพี่น้องแล้วก็ตำหมักแตงเนาะ ไปพร้อมเสิร์ฟไปนะ มาอยากสดน้ำ สดน้ำ มา เรียบร้อยแล้วได้ พัดลมเฮาเนาะออกมาอยู่ว่าทางนั้น เอามา มาพี่น้องเนาะมีตำหมักแตง หมักแตงกับพี่จ้าตำหมักแตงอะ มา เด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย กินไหมลูก ป้าจีจ้าดีเหรอ ใส่แฟตบ่ ใส่แฟตเลย เอามาลมออกมาเด้อพ่อ
เอาแม่อันนั้นเฮ็ดอย่างนั้นน่ะ ขาซี่ปังง่าย
เป็นน้ำร้อนน้ำมันเห็ดกับข้าวบ่น้อง
ก่อนไม่ฮ้อน
จีจ้าดีเหรอ
ฮ้อนอยู่นะ
ฮ้อนอยู่ในมื้อนี้นะ กินข้าวได้พากันอาบน้ำตอนแรกว่าเซนมาจะอาบน้ำก่อน แต่มันถ่ายกินข้าวกันไปอาบน้ำทีเดียว เอาโมมาไม่เกลือนะ
มามาไม่ได้
มาแต่อัตตปือกินข้าวกับตำบักแตงพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นยังกินปลากระป๋องหมดตัว
บ่
ปลากระป๋อง
อายุสาวเฮาดีอยู่ในนึง
ปลากระป๋องมันถือไป
กินปลาคังบ่ เป็นยังไงล่ะบรรยากาศเนาะถามเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยบ่เฮาบ่เคยไป
เลยพี่น้องไปกินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ตำแตงขวด
ไป
น้อย
ร้อยอะไรเนาะ
ตามคลิปเลยดิ
ตามคลิป
มากินข้าวพี่น้อง
มันจะตื่นเต้นเองไอ้ที่มันตื่นเต้นมันสิ
บ่แสนตื่นเต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
บางทีมันจะไม่
FC เพิ่นอาจสิเคยเห็นดูแล้วเนาะแต่ว่าแสนบ่เคยเห็น
มันคือกันมันก็คนละแบบกับว่าฮะ
เนาะ
บ้านเพิ่นมีผู้อ่ะ
ไม่ได้เอาคนดินทูล่างเอาใส่สไลด์ใส่บ่ออก
ติดมือคือกันเนาะ ดอกซานดิน พากันเฮ็ดอันนั้นบ้านค่ะ
กินนมหอม
สามมื้อแม่นบ่แม่นบ่สามมื้อสามมื้อสามคืนเนาะ ที่ว่าไปกัน
สามมื้อสี่คืน สามสี่คืนเออ
สี่คืนบ่
สามคืนสี่มื้อ
สามคืน
สี่มื้อนี่
สามคืนสี่มื้อสี่มื้อนี่เนาะ
แต่ว่าคืนแรกก็มื้อที่เราไปนี่มันค่ำก่อน ค่ำไปพุ่น
แล้วเป็นสามคืนมื้อนั้นเนาะคือมื้อเข้าไปฮะ
อ่า อ่า คืนเต็มดีนะมื้อ สอง
สองเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้นอนอยู่เฮือนสามคืน
สามคืน อ่า
ถือว่าสามคืนคือเก่าเนาะ
สามคืนคือเก่า ไปค่ำกับสามคืน
สามคืน สามคืน
สามคืน ไปกินข้าวอิ่มแล้วก็ชวนเนาะ
บรรยากาศดีอยู่ เห็นคอยเห็นเบาติดแล่นคอยจะเมื่อยน้ำ
มาแล้วตัวแรก ได้คือตู้
เห็นเบาติดแล่นขึ้นภูคอยจนเมื่อยน้ำ
เอาเจ๊กับ หมอสลีป่ะ
แม่นบอกเบาเงินหรือว่า
หมอสลีเนาะ
ว่าอะไร
อ๋อบอสดีเนาะ
หมอสลีค่ะถึงได้ก็เห็น
พากันแล่น
น้ำคิด
จนเมื่อยน้ำพี่น้องเลย
เดี๋ยวลงไปให้
เอาเก็บภาพบรรยากาศไปบ่
สูงละ สูง
อืม
บรรยากาศบ้านเพิ่นก็เป็นตาม่วนแน่นอนว่าซั่นเนาะ
มันมีแต่น้อย มันมีแต่หน่วยเดียวนะมันหลายหน่วย มันยังอันนั้นยังกำลังเริ่มต้นได้นะ
เริ่มต้น ขนาดเริ่มต้น
อืม
ขนาดเริ่มต้นยังทำแล้ว
มันสูง อันที่ว่าจะว่าทางไปบ้าน อันว่าจะที่ว่าเป็นผู้นะโอ้ย
มาทำทั้งนั้นอยู่ดิ
โอ้ย ยัง ยังบ่ทำยังบ่ถึงขั้นว่าบืนนะ มันตัวไปบ้านนี่พูด อันมึง
ฉันกินดิ่งอยู่ที่
อ๋อ
แต่ย่านแห้งตัวว่าไอ้ผู้ขับรถก็เสียแล้วตัวว่า
ภายในแต่ทางเพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะ
ทางมันมีอันนี้อยู่เนาะ
เป็นทางอย่างเนาะ เออนี่มัน
เจ้าเฮ็ดคือ
ทางมันห้อมแต่ว่าเวลารถก็ไม่ได้ค่อยแล่นไปได้หรอก ไม่ได้ค่อยเข้ากันไป
ทางงอ
มันค่าอยู่เลยเนาะ
อาจจะเป็นน้ำแบบว่าหมู่บ้านน้อยแน่ไหมเนาะ หมู่บ้านน้อยแน่มั้ย
เราก็ต้องเฮ็ดทางเหมือนนั้นอาจจะเป็นแบบเขตนั้นน่ะมัน ต้องมีทางลัดเอียงไปสักอย่างเนาะ
เราเป็นทางคือใหญ่เนาะ
อ่า
ทางไปครับ เฮาบ่เคยไปเฮาบ่จัก
มาอาตะบือไม่แรงท้องว่าเถอะเนอะ
มันจะเป็นไปได้เนาะ
อืม เรานะฮะมันจะเป็นจุดใดบุญเพิ่นพออยู่ เฮ้ยน้องเลยกินไปกินมา
เต้นอยู่แต่ว่า มันก็ยังบ่ได้ไปฮอดหมู่บ้านที่ว่า ครับ เครื่องมันเบิดก่อน
ก็เลยไปหมู่ฮอดทำเนาะ
ไกลปานนั้นยังบ่ฮอดอยู่
ไป
ยังบ่ชุดอยู่เนาะ
ไปเฮาได้ไปเทื่อนึงแล้วถ้ามันมีเทื่อหน้าเทื่อในมันก็ เรื่องรู้ว่ามัน ขาดเดือนขาดอันเพิ่นบ่พอหยังไงเนาะ ไปเทื่อหน้าเทื่อในพี่น้อง
อะไรมีแต่ข้าว
อืม
ข้าว เครื่องของถือนะของหนึ่งเครื่องนุ่ง อัน
เป็นผ้าห่มแล้วบัดนี้เนาะใกล้สิฮอดยามหนาวแล้ว
เครื่องนุ่ง แล้วก็อาหารเนี่ย
อืม
ก็น้ำมันก็เจ้ามีอยู่เนาะ
ผ้าห่ม
น้ำก็เจ้าใช้ทั้งคู่เลยเนาะ
บางคู่
อื
ถ้าเห็นเขามาทำไทยครับอยู่
ม
ไหลลงมาตลอดเลยนะ
อืมเนาะ ค่าก็พี่น้องไม่ก่อนเพิ่นเจ้า แต่บ่ได้เสียค่าไฟเลยนะเนาะ บ่ได้เสียค่าไฟค่าน้ำค่าไฟเลยนะ <laughs> ไฟผ่ามีอยู่บ่
เอาผ้าเขาจะรู้
อืมแบบว่าบ่ได้เสียค่าไฟที่ว่าเปิดน้ำนะเนาะ
เขาก็ได้เปิดดึงขึ้นด้วย
อืมเราได้เปิดดึงขึ้น
เวลานี้มันก็เข้าแล้วบ้าน
อืม
เพราะว่าเฮ็ดนา
มันเฮ็ดข้าวยากเลยเนาะ
เฮ็ดนาก็เฮ็ดอยู่ตามภูนา
อืมเราเป็นข้าวไห้เนาะ เป็นข้าวไห้แล้วก็ เอาอันซักหลุมใส่แล้วก็เอาข้าวหยอดลงอะนะว่าซั่นเพิ่นเอิ้นข้าวไห้ไม่รู้เนาะ
เอาให้
อืมเฮ็ดนาข้าวไห้แบบ เราเห็นฮะเห็นได้นะมันคือเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ ตามภู
ยากอยู่นะลงเขา
ต้องสิยากอยู่เนาะจั่งได้จังอึดข้าวเนาะว่าซั่นเนาะ ว่าเฮ็ดมันแบบว่า
จะอยู่ตามภู
เฮาเฮ็ดบ่ได้เต็มที่เด้ เอารถไถก็บ่ได้แบบเนาะ
ว้านี่ทางเอา
อืม
พอพากันเบิ่งคลิปพอ
อืม
ชวนพ่อจะว่าเฮ้ยเจ้าสิอยากอยู่อยู่บ่มันบ่ย่านพูดเจินทับตายล่ะ
แต่ว่ามันก็หาวิธีเฮ็ดหยังต้องหาวิธีก่อน
อืม มันก็บ่เป็นหยังเนาะ อืมมันก็บ่เป็นหยังเนาะ
แต่แนวมันเอาก็พูดเอา
อืม ดื้อเนาะ
เอออันนี้บ่จัก
สูงอยู่นะ
อืม
เรื่องบ่จักข้าพเจ้าเอาเชื่อจะห่วงเชื่อห่วงแถวบ้าน
เออ พูดเอา
อืม
อืมพูดเอาเฮือห่วงเหรอ
พูดเอาเลยว่า
อืม
เห็นเจ้าเอามา เห็นชักเขาคือเออ
อืม
เขาลง TikTok มา
พูดเอาเฮือละห่วงดิเก็บเกี่ยวแบบนั้นเนาะ เราเพิ่นยังบ่ได้เก็บเกี่ยวบ่ว่าซั่นตอนนี้เราไปยังบ่ได้เห็นบ่
ยัง ยังกำลัง
มันแบบทำกันอยู่บ่
นี่มา
แถวนั้นคือว่าลำหน้าคือยิ่งไปติดว่าลำหน้าแถวนั้น
พูดเราเพื่อ
ทำกันอยู่บ่
ให้รอดอัน เรือบ้าน มาใส่
คือลำหน้ายามนี่เนาะเกิดมาหากิน
เพิ่นห้องน้ำเพิ่นห้องน้าแซงบ่
บ่นาแซงนาแซงทำเหตุได้
แม่นบ่ ยังมาจะไปลำลาว
มันลำหลาเนี่ย
อ้าวนาแซงแค่เนาะเสร็จ
ลำหลาก็คือหลาคักหลาแน่เลย
เขาเกี่ยวเขา
ลำหลา
เขาตกเกี่ยวเขางานนี่ก่อน เอาไปหลังนาแซงก่อน
มวยน่าแซงเนาะ ตั้งกำลังหลับกำลังหลับเนี่ย
อิ่มแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่นอนนะเขาอ่านเลย
หาที่นอนบ่บาดนี้บ่แม่นนอนดอกบ่พุ่นน่ะ ของคนก็บรอบอยู่ <laughs> อย่านอนเด้อ
เจ็ดเขานอนน้ำแม่แล้ววันนี้ไหมคือนอนน้ำแม่ตู้
แม่ตู้ก็นอนอยู่หั่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่เซนก็ มาฮอดเรือนฮอดซานปลอดภัยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเรือนฮอดซานแล
เห็นรถขึ้นเขาโอ้ยคิดฮอด้ตายเนี่ย
ว เห็นรถขึ้นเขาก็หวาดเสียวนำอยู่
เขาก็ขึ้นชื่อไปได้ค่ะต้องสิ ไปสิ
<laughs> แม่ตู้สอน โค้งไปติ
แต่ยากเนาะ
ไปหาบ่ดีเลย
จะมาถ่ายเอาเบิดนี่บ่าโตเนาะ
บอก
ลง
ขี้ง้อแทนนะเนาะผู้อัน
ลงขึ้นลงขึ้นลง
ผู้เบิ่งอะ
ขึ้นบ่พออันตรายขึ้นลงลงอีก
แต่อีเหยืองเนาะ
<laughs>
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง
ว่าแต่กา
เฮาบ่เคยไปใช้ชีวิตอยู่หั้นแล้วเฮาก็ย้าน
โอ้
อาญานะเขาบ่เคยใช้ชีวิตแบบนั้นเขาเคยไปแบบ
เฮาเคยไปแบบเรียบๆนะพื้นที่เรียบๆแล้วเฮาไปเห็นไปซั่นน่ะเฮาย้านเฮาตกใจซั้นแหละผู้ บ้านอื่นเมืองไกลไปเพิ่นจึงย้านแบบว่าตกคลองอะเนาะ
มันค่อย ไปเห็นคนอื่นขับมาชัดปิววิวอะ
ตัวเราค่อยไปสิ
คอยใจลูก
โอ้ยฉันเนาะพี่น้องเอ้ย
ยับขึ้นมาเถอะ
เอาซะพี่น้องเอ้ย
จะได้ใช้จะได้กดระบบเงินขันนะ
ยับขึ้นมาลูก ดึงขามาผ่านะ
พนมเดี๋ยวเพิ่นจะ
บบกันดื้นบ่
มันจะลงเองเว้ย
ดีดีดี
เอาซะพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ลำลาไปแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยฮ้อนเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ยโด
บายพี่น้องเอ้ย
ยสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่ามาหมอน